สวัสดีค่ะ เจอกันเลยนะคะกับพี่ปูเป้แห่งร้าน Ink Station สามแยกหาดพัทยากลางค่ะ วันนี้นะคะพี่ปูเป้มีเรื่องของสัญลักษณ์ที่จะมาแนะนำเราคงจะเคยเห็นนะคะว่ามีวัยรุ่นมากมายที่นิยมสักสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ และใครอยากรู้บ้างเอ่ยว่าสัญลักษณ์เหล่านี้มันมีความหมายยังไง วันนี้พี่ปูจะมาพูดถึงในแง่ของสามเหลี่ยมกันนะคะ สามเหลี่ยมมีเยอะมากมายเลย สิบ กว่าชนิดด้วยกันนะคะ ที่นิยมเอามาสักกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่คนนิยมมากที่สุดเลยก็คือ ตัวนี้เลยนี่นะคะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มันมีความหมายว่าไฟนั่นเอง ไฟในภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
Fire.
อ่านี่ค่ะคือการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะอันดับที่สองเมื่อเรากลับหัวมันลงมา ความหมายเปลี่ยนไปทันทีมันจะเป็นคำว่าน้ำทันที น้ำนี่เราใช้ใช้ทำอะไรดับไฟนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ
Water.
เห็นไหมคะนี่ความหมายนะคะ อันดับที่สามเมื่อเราเอาไฟกับน้ำนะคะกลับหัวชนกัน อีกอันหงายขึ้นอีกอันลงล่างมาอยู่ที่ฐานนะคะ มันจะกลายเป็นคำว่าสายสัมพันธ์ทันทีนะคะ สายสัมพันธ์ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า
Connect.
โอเคค่ะ อันดับที่สี่นะคะคำว่าไฟนะคะ ตัวนี้นะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วขีดไปอย่างนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นความหมายเป็นคำว่าลมทันที ลมเป็นภาษาอังกฤษคือ
Air.
ค่ะ แล้วเมื่อเราคำว่า air กลับหัวลงนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นคำว่าดินทันที ดินในภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
Earth.
Yeah เห็นไหมคะ พี่เลยมองว่าเขาคงจะเขียนคงเขาคงจะสักว่าดินน้ำลมไฟนั่นแหละเนาะที่พี่เห็นเขาสักมานะเล็กๆนะนะคะอันดับต่อไปอันดับที่หกนะคะ เราเอาคำว่าไฟแบบนี้นะ สามเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วมีขีดยาวๆแบบที่พี่วาดอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ แปลว่าความท้าทายค่ะ ใครที่ชอบความท้าทายนะคะ ต้องสักแบบนี้นะคำความท้าทายภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
Challenge.
อ่าใช่ค่ะนะคะอันดับที่อันดับที่เจ็ดนะคะ เราก็ย้ายเส้นตรงนี้ลงมาเลย ย้ายเส้นมานะคะ ย้ายเส้นลงมานะ ย้ายเส้นลงมาหน่อยนึง มันก็เป็นสามเหลี่ยมข้างในนะคะ มันจะเป็นภาวะการเอาชนะค่ะ การเอาชนะภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
Transcend.
อ่าใช่ค่ะ เสร็จทันนี้คะ อันดับที่แปดนะคะ ก็คือเราตัดไอ้ขอบนี่ออกไปเลย เส้นยาวๆเนี่ยเราดึงมันออกไปเลย แล้วมันจะเหลือแค่สามเหลี่ยมข้างบนเล็กๆ ตัวนี้นะคะ แปลว่าการสำรวจนะคะ หรือเปิดโลกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ภาษาอังกฤษก็คือ
Explore.
โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ อันนี้นะคะลำดับที่เก้านะคะ เราเอาเส้นนี้ออกไปเลยค่ะ แล้วเอาวงกลมนะคะ มาไว้ตรงปลายหัวอย่างนี้นะ ไว้ตรงปลายยอดอย่างนี้เลยนะคะ มันจะแปลว่าการเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษคืออะไร
Learn.
อ๋อ yeah อันนี้นะคะ อันดับที่สิบนะคะ อันดับที่สิบคือนะคะ สามเหลี่ยมนี้เลยนะคะ แต่เราเอาฐานนะคะ เอาฐานของเขาออกไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่วงกลม ใส่วงกลมไว้ตรงกลางนะคะ ตัวนี้มันจะแปลว่าคำว่าปกป้องทันที คำปกป้องภาษาอังกฤษคือ
Protect.
โอเคค่ะ อันดับต่อไปนะคะ อันดับที่สิบเอ็ดนะคะ เราจะย้ายวงกลมนะคะ เข้า อ่า เล็กลงมาหน่อยนึง ย้ายเข้าไปข้างตรงกลางนะคะ แล้วเอาฐานมา มากั้นตรงสามเหลี่ยมไว้นะคะ ฐานมากั้นที่ฐานเหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่าเข้าใจนะคะ คำว่าเข้าใจคืออะไรเอ่ย
Understand.
Yeah คำว่า understand นะ แล้วก็อันดับที่สิบสองนะคะ เราก็มีสามเหลี่ยมแล้วแบบนี้นะ แล้วเรามาขีดอย่างนี้นะ ลงมาหน่อยหนึ่งนะ เขาจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษก็คือ
Transform.
yeah คราวนี้นะคะ พอเราคำที่คำว่า transform เสร็จแล้วเราขีดกลับมาอีกทีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัว V ถูกไหมตัว V แบบนี้มันก็คือคำว่าการเปลี่ยนแปลง แต่ transform เนี่ยเมื่อกี้แปลว่าเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่พอเติมตรงนี้ไปมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ ภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย
Transition.
Yeah ตอนนี้อันดับที่ สิบสี่ นะคะ อันดับที่สี่ก็คือคำว่าสร้างสรรค์นั่นเองนะคะคำว่าสร้างสรรค์เราก็พี่ปูจะเขียนสามเหลี่ยมแบบนี้นะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะ ก็จะมีเหมือนตัว T เนี่ย ขีดอย่างนี้นะ ก็มีมีขวางเงี้ยก็มีลงมาเหมือนตัว T แบบนี้นะ ตัวนี้มันแปลว่า create อ่ะแปลว่าคำว่าสร้างสรรค์นะคะ ก็คือคำว่า
Create.
อ่า create นะ แล้วก็อันนี้เลยเนี่ยต้องยกให้กับคำว่า create นะ ทั้งหมด create หรือ creative เนี่ย ถ้าเกิดคนที่คิดอะไรอย่างเงี้ย ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
Creative.
Yeah นั่นแหละก็คือว่าคำว่า creative นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้ของพี่ปูนะ มีมีแบบว่ามีประโยชน์นะสำหรับทุกคนนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ถ้าใครดู YouTube อยู่นะคะ กดกระดิ่งให้ปูหน่อยนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ พี่ปูก็จะมีอะไรดีๆมาบอกแล้วจะบอกในสัญลักษณ์ต่อไปว่ามันมีอะไรบ้างในความหมายทั้งหมดเนาะ โอเคค่ะ จากที่ทั้งหมดที่ดูมาทุกคนก็คงเข้าใจกันแล้วนะคะว่ามันมีความหมายว่าอะไรกันบ้างค่ะ ใครอยากสักนะคะ เชิญมาที่ร้านพี่ปูได้นะคะ เราแบบนี้นะคะ มันจะไม่เจ็บเลย เล็กนิดเดียวแป๊บเดียวเสร็จประมาณ สิบ นาทีเสร็จเลยค่ะ ถ้าเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ